นี่นะครับผมเราก็ได้โค้ดของลูกซองไฟมาอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่แบบอยากจะได้นะครับผมก็ขอแค่ห้าไลค์เท่านั้นครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่เมงด้วยนะครับผมขอคนละไลค์นะครับผมก็ขอบคุณน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม ก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับผมก็คือช่องน้องเขานี่นะครับผมก็จะมีการแจกโค้ดแล้วก็แจกบัตร Garena แบบฟรีๆกันเลยนะครับผมถ้าช่องน้องก็ถึงร้อยไลค์นะครับร้อย sub นะครับผมน้องเขาจะแจกบัตร Garena นะครับผมก็ลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมมีโอกาสได้เยอะกับช่องพี่แน่นอนนะครับผมเพราะมีคนติดตามน้อยนะครับผมก็ลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไปใต้คอมเมนต์นะครับผมขอบคุณครับผม ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็ตอนนี้ก็พบกับ patch ใหม่นะครับผมก็คืออัปเดตใหม่นะผมก็มีโค้ดใหม่มาแจกด้วยนะครับผมใครที่แบบอยากจะได้นะครับผมก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เท่านั้นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับอาเมงด้วยนะครับก็กดไลค์ให้เมงด้วยนะใครที่ไม่กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้ไม่ได้นะใครไม่กดไลค์นะ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนใครที่แบบอยากจะได้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ก็ช่องเมงนะผมก็อย่าลืม ก็ช่องเมงนะครับก็มีการรับโปรโมทช่องแล้วนะครับผมราคากันเองนะครับผมก็คือไม่แพงนะครับทุกคนก็คือได้ผู้ติดตามแน่นอนนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคนที่เม้นแรกในคลิปนี้นะครับผมเมงก็จะมีแจกสามร้อย diamond อีกเช่นเคยเช่นเดิมเลยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้เมงด้วยแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะผมเหตุผลที่ น้องๆอยากจะได้นะครับผมก็คือโค้ดอยู่ในคลิปแล้วผมฟังเหตุผลเมงให้ หมดนะครับผมตามให้ฟังเลื่อนคลิปดูแล้วไม่รู้เหตุผลว่าพี่ครับพี่โค้ดอยู่ไหนพี่ไม่เห็นโค้ดครับพี่อะไรประมาณนี้แล้วก็แบบมาด่าพี่ก็พี่ครับผมไม่ได้โค้ดพี่โค้ดมันอยู่ที่ไหนอะเออแล้วก็มาด่าพี่โอ้โหจบละทุกคนก็คือโค้ดลูกซองไฟนะผมก็คือโค้ดของ ดี แท็ก นะใครที่แบบอยากจะได้เนาะ หนึ่งคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซแล้วก็เหตุผลที่น้องๆอยากจะได้นะครับผมโอเคก็เป็นโค้ดของทางด้านของลูกซองไฟกันเลยนะครับผมก็ ใครที่แบบอยากให้พี่รับสปอนเซอร์หรืออะไรแล้วก็ทักแชทส่วนตัวพี่มาได้เลยนะผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ลืมไปกดติดตามช่องน้องเขาด้วยนะถ้าช่องน้องเขาถึงอ่ะร้อย sub นะผมน้องก็จะแจกอ่าบัตร Garena นะผมมีโอกาสได้เยอะกว่าช่องพี่แน่นอนเลยนะครับผมก็คือลูกซองไฟในถาวรนะผมก็คือเป็นโค้ดของ ดี แท็ก นะครับผมใครที่แบบอยากอยากจะได้จริงๆนะครับผมก็ทักเพจพี่มาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะจัดเติมโค้ดให้จะส่งโค้ดให้นะผมแค่น้องๆกดแชร์ไปหน้าเฟซของตัวเองนะครับผมโอเคใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมทำตามกติกาดังนี้ด้วยนะครับผมที่พี่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมอ่ะก็จะมีประมาณนี้แหละครับทุกคนก็ ใครที่ไม่ได้ครับผมก็คือเป็นผนึกคริสตัลนะครับผมก็คือเป็นชิ้นส่วนของผนึกคริสตัลนะผมก็น้องๆก็คือโค้ดนั่นแหละเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมคนที่แบบอยากจะได้เนาะก็โค้ดซองไฟก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์หนึ่งโค้ดนะผมก็คือใส่ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือโค้ดซองไฟเนาะใครที่แบบดูคลิปก่อนแล้วก็ไปกดติดตามพี่ก่อนก็สามารถได้โค้ดลูกซองไฟแบบถาวรไปเลยนะครับผมใครได้ก็คอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ่ะก็คือ ก็เป็นโค้ดของผนึกคริสตัลนะครับผมก็คือเป็นชิ้นส่วนนะทุกคนก็เรามาแลกนะผมก็ตอนนี้ผมชิ้นส่วนของพี่นะครับผมก็จะครบหลายอันแล้วนะครับผมอ่ะก็เรามาแลกผนึกคริสตัลแล้วก็เราก็สามารถได้รับอ่ะ โทเค็นนะครับผมก็คือชิ้นส่วนของผนึกคริสตัลของพี่มีเก้าสิบสองอันแล้วนะครับผมก็เหลืออีกสักประมาณแปดอันพี่ก็จะได้ครบร้อยอันแล้วก็มาแลกผนึกคริสตัลกันเลยนะครับผมก็โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็ก็อย่าลืมทำตามกติกาพี่ด้วยย้ำเลยว่าโค้ดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้เลยนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้จบก็จะรู้เหตุผลนะใครที่ไม่ดูคลิปนี้จบก็ไม่รู้เหตุผลพี่ก็ไม่รู้นะถ้าแบบมาด่าเมนมาด่าพี่ก็แบบพี่ครับพี่ครับทำไมแบบผมไม่ได้พี่มันมีโค้ดอยู่ไหนพี่อะไรประมาณนี้ก็มาด่าพี่โอ้โหจบละใครใครที่ไม่ได้ของจากพี่หรือว่าไม่ได้โค้ดดีแท็กจากพี่นะพี่มีรางวัลปลอบใจไว้ก็คือจะส่งอ่าท่าแบบแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนให้นะครับผมก็คือ พี่จะส่งให้แน่นอนเลยนะครับผมถ้าน้องไปกดติดตามเพจแล้วก็ไปกดติดตามอ่า Facebook ของพี่แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เองด้วยนะถ้าช่อง YouTube เองถึง ห้าหมื่น sub ก็จะมาแจกรหัส Free Fire แบบโหดจัดเอาทุกคนก็มีหมวก คาบุกินะครับผมอ่ะก็มีหัวคาบุกิแล้วก็ที่รหัสที่พี่เมงจะมาแจกนะก็จะมีหัวคาบุกิแล้วก็จะมีคาตานะนะที่เมงจะมาแจกนะใครที่แบบอยากจะได้นะครับผมก็คือกดติดตามเมงไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมงไว้นั่นแหละทุกคนก็ใครที่กดติดตามก็ขอบคุณมากๆเลยนะก็รัก เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละทุกคนก็เมงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมคนที่ดูจบนะก็กดไลค์เมงด้วยนะ